แคสเปอร์ ชไมเคิ่ลการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าของเซลติก ใครจะเชื่อว่าผู้รักษาประตูวัย 38 ปีอย่างแคสเปอร์ ชไมเคิ่ลจะยังคงเป็นกำแพงเหล็ก ในสนามได้อย่างน่าทึ่งการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวจากอันเดอร์เลชท์สู่เซลติกในปี 2024 กลายเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดในวงการฟุตบอล ฤดูกาล 2024-25 เขาลงเล่นในลีก 30 นัดเก็บคลีนชีท 19 ครั้งเสียแค่ 20 ประตูด้วยเปอร์เซ็นต์เซฟสูงถึง 77.3%ช่วยให้เซลติกกลายเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นที่สุดในลีก บนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาลงเล่น 10 นัดเก็บคลีนชีท 3 ครั้ง พร้อมเซฟไปถึง 39 ครั้งผลงานเด่นคือการพาทีมเสมออตาลันตา 0-0 เซฟ 6 ครั้ง และเสมอบาเยิร์นมิวนิก 1-1 เซฟ 9 ครั้ง การกลับมาร่วมงานกับเบรนแดน ร็อดเจอร์สกุนซือเก่าของเขาที่เลสเตอร์ซิตี้ช่วยให้แคสเปอร์ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว และแทนที่โจฮาร์ทได้อย่างไร้รอยต่อ เขาคือลูกชายของปีเตอร์ชไมเคิลตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้เติบโตท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลแต่เขาพิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดของยุคนี้ นอกจากตัวเลขสถิติล่าสุดเขาพาเซลติกคว้าแชมป์สกอตติชลีกคัพ 2024 25 และพาทีมนำจ่าฝูงลีกทิ้งห่างเรนเจอร์ถึง 15 คะแนนเซลติกมีลุ้นคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ แคสเปอร์ ชไมเคิลไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าของเซลติกแต่คือผู้เล่นระดับตำนานที่ยังสร้างผลงานได้อย่างน่าทึ่งในทุกเกมที่ลงสนาม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ